พี่ว่า
เด็ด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 อย่าไปทำพี่คิดเขา
เออ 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 โอ๊ย
ทำไมถึงนิสัยไม่ดีอ่ะ
พี่ว่า พี่ว่าตัวจริง หน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอ
โอ้ทำร้ายจินตนาการเด็กหมด
นี่อ่ะ
ไอ้โบ้สมมติว่าเราถอดหัวออก
เออ
เนี่
music
ยทำไมเธอเป็นคนนิสัยอย่างนี้
เฮ้ย เออ
ดูสิ
เออ
โว้โอ้แม่เขาถอดออกมาเหมือนมดแดงเลยหัวนิดเดียวตัวใหญ่เลย
เออ
music มา
ได้เหรอ
ได้เหรอ
ผมบอกแล้ว
เดี๋ยว
แล้ว
เฮ้ย
ใส่หมวกกับ
ใส่หัวใส่หัว
ใส่หัว
ถอดหัวนี่เป็นเอาจริงนะเนี่ย
เออ
โอ้ตายละ
แหมพี่ว่าอ่ะ
โอ้ยขอบคุณนะ
เออ เออ
ไม่ต้องทำเขินเลย
รู้ไหมไอ้
รอ
น้องผมนี่ประกวดนะฮะ Thailand Got Talent ด้วยนะฮะยังไงก็ไปเชียร์กันด้วย
ค่ะ
เอออ่ะ
เอาล่ะมอบรางวัลเลยไหมคุณคริส
ได้เลยค่ะ
มอบใครก่อน
เก่งหมดเลยค่ะเก่งหมดเลยทุกคนเลยค่ะรางวัลคืออะไรดี
อันนี้ใช่ไหม
นะฮะ20นี้ให้ใคร
แม่
แล้วให้แม่แล้วคนนี้ได้อะไร ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
ดีมากเป็นเด็กที่รู้จักแบ่งปัน แล้วให้
อย่าลูก
เออ
ไม่เท่ากันก็ไม่ได้
เออเออโอ้นี่ป๋ามาเอง
มาเองเหรอคะ
ป๋ามาเอง
ให้อีก20 บาท
เออเออเออ
ขอบคุณค่ะหรือยังขอบคุณค่ะ
โอ
เอาไปแบ่งกัน
้
ไม่แบ่งแล้วอยู่ได้คนละ20แล้ว
ครับ เก็บไว้
อืมอ่ะ
นะฮะมอบของรางวัลนะครับคุณคริสมอบของรางวัลให้น้องนะ
คุณคริสมอบเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะน้องๆขอบคุณนะคะ
ครับ
เออ
ค่ะ
ไอโว้นี่ต้องให้เยอะหน่อยถอดหัวมัน
เออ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 นิดนึง
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะอ่ะ
ไป
พี่ว่าไม่ได้แล้วล่ะพี่ว่าขอโทษด้วย
เออ เออ โอเคอะไรชน
เฮ้ ย
โอ๊ยพี่ว่า
จะไปชวนคุณคริสอ้าวแล้วเอาน้องๆลงเลยไหมครับคุณคริสครับหรือยังไงฮะ
ได้ค่ะ
เอาให้น้อง
อ้าวขอเสียงปรบมือกับน้องๆเลยครับ
ขอบคุณนะคะ เอาล่ะ
นะฮะแล้วก็น้องโดนัทนะครับผมตอนนี้คุณแม่ร้องไห้รออยู่ข้างหลังครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
น้องอยู่ที่ไหนนะ
น้องโดนัทเนาะ
ระวังเรื่องของเด็กๆด้วยนะคะเมื่อวานนี้คนเยอะมาก
เดี๋ยวน้องโดนัทอยู่ข้างหลังหรือคุณแม่อยู่ข้างหลัง
ใช่แล้ว คุณแม่อยู่ข้างหลังครับน้องโดนัทนะฮะมาหาคุณแม่ด้วยนะครับ
ๆเออ อยู่ที่ใด โอเค
นะฮะเด็กๆคนไหนพาคุณพ่อคุณแม่มาก็ดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ
ไม่ใช่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ดูแลลูกด้วยค่ะ
อ๋อนะครับผมแล้วก็กระเป๋าตังค์ด้วยคุณคริสเมื่อวานมีคนทำกระเป๋าตังค์หล่นแล้วก็ร้องไห้โอ้สงสารเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะวันนี้นะครับดูแลทรัพย์สินของมีค่าของท่านด้วย
เออ ใช่ อืม ค่ะ
นะครับผมอย่าให้หายนะเพราะว่าบางทีคนเยอะแล้วก็มีอาจจะมีมิจฉาชีพ
อืม
ค่ะ
แฝงตัวมา
ถ้ากระเป๋าตังค์หล่นหายนะครับไม่ยากนะฮะ
ทำไง
ให้คุณเดินวนอีกสัก 2-3 รอบเดี๋ยวคุณก็จะได้นะครับ
ไม่ได้ค่ะ
ฮะ
ไปได้ของคนอื่นใช่
ไม่ได้
ไม่ได้ของคนอื่น
ไหม อ๋อโอเคค่ะ
เออ
นะครับผมนะดูแลทรัพย์สินมีค่าด้วยเนาะเอาล่ะแต่ว่าตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปกับผู้บริหารสักนิดนึงเซลฟี่กับทุกท่านนะครับภาพนี้ก็จะอยู่ในแฟนเพจแล้วด้วย
โอเค ค่ะ ใช่แล้ว
ณโอกาสนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับคุณพัชรีสอ สถิตนะครับเจ้าของตลาดสนามบินเครือสหพัฒน์นะครับกราบเรียนเชิญนะครับรองกรรมการผู้จัดการบริษัทโตโยต้าอินเตอร์ยนต์ชลบุรี1999จำกัดนะครับคุณ JCD เจนจิรวัฒนานะครับ นะฮะเรียนเชิญบนเวทีนะครับ นะฮะ กราบเรียนเชิญนะครับ
เอาล่ะมาเดี๋ยวขออนุญาตเซลฟี่อ๋อถ่ายจากข้างบนลงไปใช่ไหมคะเดี๋ยวขออนุญาตทุกท่านด้านนี้นะคะหันหน้าเข้าไปข้างหลังยกไม้ยกมือเห็นทุกคน มาอ่ะกด love กันหน่อยกด love กันหน่อยยกมือขึ้นมา
เดี๋ยวคริสจะลงอินสตาแกรมคริสยกมือทำตัวใหญ่ๆนะคะ
ยกมือขึ้นมาเลยค่ะยกมือขึ้นมาเลยมา เดี๋ยวนับหนึ่งสองสามยกมือขึ้นมานะกดเอาค้างไว้เลยดีกว่าค้างไว้เลยข้างๆก็เห็นนะคะข้างๆเห็นนะคะ เอาล่ะโอเค มา ยกมือขึ้นมาเลยค่ะข้างหลังยกมือด้วยนะข้างหลังยกมือด้วย
ยกมือหน่อยอ่ะ1 2 3ยิ้มหวานๆหน่อย
เย้
โอเคอ่ะ1 2อีกทีหนึ่งนะครับ
มา
1 2อ่ะทำไว้ทำไว้1 2 3ไป
เย้
โอเคนะครับโอเคครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
มา ขอบคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณท่านผู้บริหารนะฮะต่อไปนะฮะ
เชิญเลยค่ะเอาล่ะยังมีอีกนะคุณคริสไม่ได้มาถ่ายรูปอย่างเดียวเนาะค่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
นะครับขอกราบเรียนเชิญคุณเจซีนีนะฮะ รอก่อนนะครับ
เดี๋ยวจะลงไปเล่นเกมกันด้วยนะ
แล้วก็ทีมงานนะครับ นะฮะแล้วก็ต้องขอกราบเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะครับ
ค่ะ
นะฮะทุกท่านขึ้นสู่บนเวทีครับแล้วก็
สวัสดีค่ะ
ท่านรองกรรมการผู้จัดการนะฮะจากบริษัทโตโยต้าเมืองชลจำกัดด้วยนะฮะ
เชิญค่ะ
นะครับผมนะฮะ
เชิญเลยค่ะเอาล่ะเดี๋ยวขออนุญาตหันหน้ามาด้านนี้นะคะเซลฟี่เหมือนเดิมนะคะ
โอเคนะฮะ
หันหน้ามาเลยค่ะ
เดี๋ยวคุณคริสจะไม่กลับไปไหนนะฮะอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวเราจะลงไปเล่นเกมกิจกรรมด้านล่างทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่แล้วนะคะ
สักครู่เดียวนะครับสักครู่เดียวนะครับผมขออนุญาตเก็บภาพสักครู่เดียวนะครับ ดีมากลูกดีมากลูกขออนุญาตนะลูกนะลงสักนิดนึงก่อนลูกลงสักนิดนึงก่อนนะครับขออนุญาตนะครับอ้าว
มาเลยนะคะ อ่ะ
อยู่เลยอยู่เลยเอา1
โอเค
2 3
ทุกคนยกมือนะยกมือเลยค่ะยกมือขึ้นมาเลยเร็วเร็วเร็วยกมือขึ้นมาเลย
โอเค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 1 1 1 2 3ชีส
ขออีกรูปหนึ่งอันนี้ลงไอจีนะ
ขออีกรูปหนึ่งกล้องคริสหอวังรูปนี้ใครอยากเห็นตัวเองไปดูใน IG ด่วนเลย
ข้างๆก็เห็นนะ
ทำปุ๊บเดี๋ยวโพสต์ปั๊บเลย
ยกมือยกมือ
ทำไว้เลยนะฮะ1 2 3เย้ อะไรปิ๊กปิ๊กกระบู้อะไรคืออะไร
ขอบพระคุณท่านผู้บริหารนะคะ
กราบขอบพระคุณครับขอบพระคุณท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับผมนะฮะรวมไปถึงท่านรองกรรมการผู้จัดการนะฮะบริษัทโตโยต้าเมืองชลจำกัดรองกรรมการผู้จัดการบริษัทโตโยต้านะฮะอินเตอร์ยนต์ชลบุรี1999จำกัดด้วยนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ เอาล่ะมา
โอ้ย
เดี๋ยวเราจะลงไปเล่นเกมกันข้างล่างดีกว่า
นะฮะ เอา
ฮะ เขาคุยกับแฟนคลับเขา
มาแลบ ไปแลบลิ้นใส่พ่อทำไมดูซิพ่องอนเลย
ไม่ใช่นู่น
อ๋อเหรอ
ข้างหลังยังมีป้ายไฟ
พ่อค่ะหนูขอโทษ หนูขอโทษแทนตัวเหลืองนี้ด้วยนะคะ
ครับผมอุ้ย
ตัวเหลือง
อย่าเรียกตัวเหลืองเราเรียกสายเหลืองอย่าจับฉันเมือกไปหมดแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราจะลงไปเล่นเกมด้วยใช่ไหม
เล่นเกมด้วยก็พูดคุยเรื่องผลงานกันด้วยเนาะ
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าเอาตรงนี้เล็กน้อยน้ำจิ้ม
ได้ค่ะ
อืม
ละคร
ละครตอนนี้กำลังถ่ายทำ กามเทพออกศึกค่ะก็เป็นละครตลกค่ะแล้วก็
อ่า อ่า
อีก2 อาทิตย์จะเริ่มถ่ายทำละครแซ่บมากๆของปีค่ะเรื่องเมียหลวงค่ะ
เรื่อง โอ้ย
เมียหลวงเมียหลวง
ฟังชื่อก็รู้แล้วว่าชะนีตีกัน
เออ
นะฮะก็เล่นเมียหลวงเคยออกมาแล้วเนาะ
เมียหลวง ใช่ค่ะ
ใช่เป็นรีเมค
เคยทำมาแล้วตอนนั้นนี่ใครเล่นไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
ค่ะ มีเวอร์ชันแรกเป็นพี่อ้ำกับ พี่ป๊อกค่ะ
แต่เวอร์ชันนี้ก็แซ่บเหมือนกัน
พี่ป๊อกอีก เวอร์ชันที่สองเป็นพี่เบนซ์พรชิตากับพี่แอนซีเรียมค่ะ
แล้วเวอร์ชันของคุณคริสมีใครบ้างคะ
คุณจุ๋ยวรัตยาค่ะกับคริสค่ะ
โอ
ครับ
้
นะฮะ
แซ่บแน่นอนแซ่บแน่นอน
อุ้ย
อยากดูอ่ะ
จุ๋ยก็ร้ายนะเวลาแบบเธอเล่นร้ายก็ร้ายร้ายเลยนะ
แล้วคริสล่ะ
ไม่เขาเล่นเป็นเมียหลวงเราเล่นเป็นเมียน้อยค่ะ
ว้าย
อย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะ
เอาสิ
ทำไมล่ะ
พี่อ้ำยังเลือกเล่นเป็นเมียน้อยเลยอยู่
แต่เมียน้อยก็โอเค
ใช่ไหม
เมียก็แซ่บ
เกิด เมียน้อยนะตบอย่างเดียว
ไม่ใช่
อะไร
เดี๋ยวต้องรอดูค่ะ
โอ้ยจริงป่ะโอ้ยอยากดูแล้วว่า
เดี๋ยวติดตามกันได้เลยนะคะก็ติดตามใน
ค่ะ
นะฮะ
IG คุณคริสก็ได้เนาะอัปเดตเรื่อยๆเลย
ค่ะ
ใช่แล้วนะฮะเสื้อผ้าเธอก็สวยทุกวันครับ
แซ่บทุกวันอ่ะ
บอกไอ้ใหม่ด้วยใหม่อยากแต่งมากเลยอ่ะ
อยากหุ่นอย่างนี้ด้วยอ่ะ
ใส่ได้ค่ะ
จริงเหรอแต่หน้าไม่สวยอย่างนี้อะดิ
ใส่ได้
ก็ใช่ไงใหม่
อ๋อไม่ต้องย้ำไม่ต้องย้ำไม่ต้องย้ำโอเค
อ๋อครับผมขอโทษ อ่ะเราไปดูกันดีกว่านะฮะ
ไปเลย